หาเงินอย่างไรให้มีเงินใช้ไปตลอดชีวิต หลายคนอยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากมีอิสรภาพทางเวลา อยากมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต อยากอยู่ที่ไหนก็สามารถหาเงินได้ อยากเป็นนายตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกน้องใคร หลักการในคลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นวิธีการทำงานหาเงินแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วหลังจากนั้นคุณจะมีเงินแสนเงินล้านใช้ไปตลอดชีวิต A กับ B เป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งคู่มีความฝันอยากร่ำรวย อยากให้พ่อแม่และคนที่เขารักสุขสบายกว่าที่เป็นอยู่ ทั้งคู่เป็นคนต่างจังหวัด มาทำงานเป็นหนุ่มโรงงานในเมืองกรุง ทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ สัปดาห์หนึ่งได้หยุดวันอาทิตย์วันเดียว เวลาว่างทั้งคู่จะขยันเรียนรู้ ค้นหาวิธีการสร้างรายได้หลายช่องทางอยู่ตลอดเวลา ทุกวันหลังเลิกงาน 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ทั้งคู่จะทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนรู้วิธีขายของออนไลน์ และวันอาทิตย์หยุดงาน ทั้งคู่จะไปเข้าคอร์สเรียนรู้การขายของออนไลน์เป็นประจำ ทำให้ทั้งคู่ขายของเก่งขึ้น มีรายได้ที่มากขึ้น จนกระทั่งรายได้มากกว่าการทำงานในโรงงานหลายเท่า ทั้งคู่จึงตัดสินใจลาออกมาขายของออนไลน์เต็มเวลา จึงทำให้มีเวลาฝึกทักษะการขายของออนไลน์มากขึ้น เมื่อฝึกมากขึ้นจึงทำให้เก่งขึ้น เชี่ยวชาญมากขึ้น ส่งผลให้มีรายได้ที่มากขึ้น มีเวลาที่มากขึ้น ทั้งคู่รักในการท่องเที่ยว เดี๋ยวก็เห็นไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวก็เห็นไปเที่ยวภูเขา เดี๋ยวก็ไปน้ำตก และมักถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลเป็นประจำ ทำให้เพื่อนๆหลายคนเห็นวิถีชีวิตของทั้งคู่ และรู้สึกมีแรงบันดาลใจ อยากมีรายได้เยอะๆ มีเวลาเยอะๆ แบบเขาทั้งสอง เพื่อนหลายคนมาขอให้นาย A สอนขายของออนไลน์ให้ นาย A บอกปฏิเสธไป ด้วยเหตุผลลึกๆในใจว่า หากสอนให้ขายเก่งขึ้นแล้ว กลัวคนอื่นจะมาแย่งลูกค้าของตัวเอง เมื่อหลายต่อหลายคนต่างก็ถูกนาย A ปฏิเสธ ทำให้คนเหล่านั้นไปขอร้องนาย B ให้สอนขายของออนไลน์ให้ นาย B ตอบตกลงจะสอนให้แบบฟรีๆ แต่มีข้อเสนอว่าเมื่อสอนให้ขายเก่งแล้ว ทุกๆเดือนขายได้กำไรเท่าไหร่ เขาขอส่วนแบ่ง 5% เช่น หากขายได้กำไรเดือนละ 100,000 บาท นาย B ก็จะได้ส่วนแบ่ง 5,000 บาท หลายคนตอบตกลงกับข้อเสนอนี้ นาย B จึงตั้งใจสอนทักษะการขายของออนไลน์ให้อย่างเต็มที่ เพราะยิ่งเขาสอนให้ขายเก่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้กำไรเยอะ เมื่อได้กำไรเยอะเท่าไหร่ เขาก็ได้ส่วนแบ่งเยอะขึ้นเท่านั้น เขาสอนให้ทุกคนที่มาเรียนกับเขา และทุ่มเทอย่างหนักเป็นเวลา 2 ปี เขาก็สอนครบ 100 คน ด้วยความที่เขาถ่ายทอดทักษะและความรู้ให้อย่างเต็มที่ ทำให้คนที่มาเรียนกับเขาทุกคน สร้างกำไรแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท จึงทำให้เขาได้ส่วนแบ่งจากทุกๆคนรวมกันแล้ว เดือนละ 500,000 บาท โดยที่ตอนนี้เขาไม่ได้สอนทักษะนี้ให้ใครอีกแล้ว หลังจากทำงานหนักมา 2 ปี เขาเพิ่งค้นพบตัวเองว่า เขาชอบชนบท เขาจึงกลับไปอยู่กับธรรมชาติ ปลูกดอกไม้ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมา เลี้ยงแมว แต่ในทุกๆ เดือนเขาก็ยังได้ 5% จาก 100 คนเป็นประจำ วันเวลาผ่านไป นาย A และนาย B เริ่มแก่ตัวลง นาย A ยังคงขายของออนไลน์คนเดียวอยู่เหมือนเดิม ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง ด้วยอายุที่มากขึ้น ด้วยสุขภาพที่แย่ลง แต่กลับกันนาย B ที่อยู่กับธรรมชาติ ปลูกดอกไม้ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ก็ยังมีรายได้ 500,000 บาทในทุกๆ เดือน จาก 100 คนที่เขาสอนขายของออนไลน์ให้เมื่อหลายปีก่อน ในโลกธุรกิจมีหลายบริษัทที่ใช้หลักการนี้ในการขยายธุรกิจ ขยายฐานลูกค้า เพิ่มยอดขาย สร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่าย ให้สามารถมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้ในระยะเวลาอันสั้น ผมมีระบบการเรียนรู้การขายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ผ่านช่องทางออนไลน์ สะดวกสบายไม่ต้องเดินทาง เรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน แม้ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็ตาม เรียนไปด้วยลงมือทำไปด้วย เพื่อให้เกิดรายได้จริงๆ โดยมีผมเป็นที่ปรึกษาให้อย่างใกล้ชิด ผมจะถ่ายทอดความรู้เรื่องการสร้างรายได้ออนไลน์ให้แบบหมดเปลือก และถ้าคุณตั้งใจเรียนรู้และทำตาม คุณจะได้ชีวิตเหมือนกับนายบีภายใน 3-5 ปีอย่างแน่นอน เร็วๆ นี้ผมจะเปิดรับสมัครทีมขายสายสุขภาพ เหมาะกับคนที่รักในการดูแลสุขภาพ คนที่ชอบใช้โซเชียลมีเดีย คนที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่อยากมีธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเอง ใครสนใจพิมพ์ว่าทีมโค้ชเยี่ยมรุ่น 4 ส่งไปที่ไลน์ณัฐชัยโค้ช ระบบสอนออนไลน์พร้อมเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบทันที อย่าใช้เวลาหลายสิบปีหาเงินทำงานหนักแล้วไปพักตอนแก่ แต่จงเรียนรู้การหาเงินเพียง 3-5 ปี แล้วมีเงินแสนเงินล้านใช้ไปตลอดชีวิต หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ